มาแล้วนี่อุ้ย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 วิ่งมาเลยเดี๋ยวมันฟันผมเจ็บไหมก็เจ็บอยู่แต่ไม่เท่าไหร่วะไม่ได้เจ็บมากนะโอ้แต่เลือดมันเยอะเนี่ยเลือด350เลือด310ไม่เป็นไรเจอเอ็กเซเข้าไปนี่เกมฉันจะเคลียร์เองฉันจะเคลียร์เองมาเถอะมา โอเคที่ก็มาขอกลับที่ทุกท่านกันด้วยนะครับผมนั่นก็เข้าสู่เกม Minecraft แล้วครับผมเจฮูนะครับได้กลับไปแล้วสักเกม Minecraft จะขึ้นนี้เราอยู่กันในซีรีส์ไรเดอร์ใน part ที่8กันแล้วครับผมนะโอ้โหเดินทางมาไกลมากๆเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมบ้านของเราก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่โคตรเฟี้ยวนะครับแต่ว่ามาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมช่วยกันกดไลค์ให้ถึง400ไลค์ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะโอเคพร้อมกันยังถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันต่อเลยโอเคผมนะมาฮะใน part นี้นะครับผมจะไปต่ออย่างรวดเร็วเลยนะซึ่งเหมือนกับว่ามีอะไรต้องทำเยอะมากๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมที่พอจะมาทำในวันนี้นะครับผมนั่นคือนี่ Maskrider Build นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมไปเพิ่ม mod Build มาเรียบร้อยแล้วนะก็น้องหลายๆคนขอมาผมก็จัดให้นะครับผมนี่ฮะเราจะต้องทำ Build กันนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเราจะทำ Ex-Aid นะฮะเดี๋ยวนะ Ex-Aid อยู่นี่ ปึ๊บเราจะทำ Ex-Aid นะครับผมแล้วก็ทำ quest Faiz นะครับผมนะซึ่งวันนี้เราจะมาลุยแบบ quest อันฟินน็อกกันเว้ยผมบอกเลยว่านัวมากๆนะครับผม part นี้นะโอเคเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำจากสิ่งที่เราทำได้กันไหมคือผมรู้สึกว่าไอ้บิวเนี่ยผมยังทำไม่ได้นะเพราะว่าเราจะต้องใช้เนี่ยใช้ไอ้เจ้าประหลอดอะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งมันจะได้มาจากการที่ผมไปตีมอนซึ่งตอนนี้มอนของบิวมันยังไม่เกิดนะครับผมต้องตอนคืนก่อนนะเพราะฉะนั้นผมยังไม่ทำนะครับผมจะไปทำในสิ่งที่ทำได้ก่อนนะครับนั่นก็คือนี่ เอ็กเซนะครับผมทำได้นะครับผมนะน่าจะง่ายอยู่นะครับก็คือเราใช้บล็อกเหล็กนะฮะแล้วก็ emerald ฮะแล้วก็ไอของ decade นะครับซึ่งก็มีอยู่แล้วใช่ไหมวะขอดูก่อน ตึกนี่ไงมีอยู่นะคือหลังจากที่ภาคที่แล้วเราไปบุกปราสาทมาเนี่ยคือเราได้มาเยอะพอสมควรเลยนะโอเคฉันก็ไม่กลัวนะครับผมชิวๆชิวๆโอเคแล้วก็ emerald วิ emerald ผมก็ มันก็เริ่มน้อยแล้วนะเนี่ยมาแล้วก็วางอย่างงี้ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บปึ๊บนี่ได้มาแล้วผมเข็มขัดเอ็กเซนะใส่เลยเกมไดเวอร์แต่ยังแปลงร่างไม่ได้นะครับเราต้องเอากาแชทก่อนกาแชทนี่กาแชทก็อุ้ยทำไมทำง่ายจังนะกาแชทก็คือใช้อันนี้1อันนะฮะแล้วก็เหล็ก2อันปึ๊บนี่เท่านี้เราก็จะได้กาแชทของเอ็กเซมาแล้วนั่นเองนะครับผมมาเรามาลองแปลงก่อนเลยไหมโอเคทองแล้วก็กดที่ขวา นี่เอาแล้วแปลงร่างจูบจิ้มไป กาแชทโต level up ยัง นี่ I am Kamen Rider ครับผมนะโอ้โหโคตรอ้วน <laughs> บุลี่อ่ะแต่ว่าอ้วนจริงนะครับนี่เราก็สามารถมีดาบแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าไม่เอาอัปเกรดดีอัปเกรดไป level up นี่ นี่ มาแล้วผมนะโอ้โหโคตรเท่แล้วคือดาบมันเท่มากนะมันมีท่าด้วยนะถ้าผมจะผิดนี่เห็นไหม เป็นการแบบ spin นะนี่มันแบบสามารถ spin ไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับผมนี่โคตรเฟี้ยวนะฮะโอเคงั้นผมจะเป็น Ex-Aid อยู่ก่อนพักหนึ่งเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆละโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปล่า Build เนี่ยผมจะมาดูก่อนนะว่า quest Faiz มันต้องทำอะไรบ้างอ่ะคือมันจะมีทั้งหมด4 quest ที่เราต้องทำนะครับผมเราจะทำไปทีละอันนะเริ่มจากอันแรกนะครับผมนี่มันต้องใช้ map หรอ empty map อ๋ออันนี้ทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะแล้วก็มี เข็มขัดเดลต้าด้วยเหรอที่ผมต้องใช้เข็มขัดเดลต้าเลยเนี่ย เข็มขัดเดลต้านะซึ่งมันก็ทำได้ใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็คือใช้กระจกทำแต่ว่าที่มันจะทำยากเนี่ยมันคือเจ้าสิ่งนี้ครับผม End Crystal อีกแล้วนะซึ่งผมก็ต้องไปหา Eye of Ender แล้วก็ Ghast Tear จากนรกอีกแล้วนะผมเอ้ยเจริญจริงๆนะแล้วอย่างนี้เข็มขัดไฟมันทำได้เลยไหมเนี่ยขอดูเข็มขัดไฟกันนะเข็มขัดไฟอู้ทำได้เนี่ยผมว่าเข็มขัดไฟน่าจะทำได้อยู่นะตอนนี้ผมมีสีแดงๆอยู่6อันนะฮะ1 2 4 5 6พอไหมเนี่ย คือต้องใช้เยอะมากนะแต่ว่าเดลต้าผมทำพออะเอาเป็นว่าผมทำ quest ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเข็มขัดมาเก็บทีหลังนะโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคืออะไรคือต้องทำอันนี้โอเคทำนี้ก่อนนะต้องทำผมว่านี่ใช้เยอะอยู่อะไหนๆก็ไหนๆราคาไม่หมดเลยแล้วกัน ผมมีอยู่ อุ้ยกระจกผมพอไหมเนี่ยกระจกผมว่าผมจะไม่พอนะเผาเพิ่มดีกว่า ผมกลัวกระจกจะไม่พอนะโอเคหูแร่โคผมก็จะหมดแล้วเนี่ยมีอ๋อมีอยู่นิดนึงโอเคได้อยู่นะมาแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้เหมือน smooth stone นะเมื่อกี้ผมเห็นแบบอย่างนี้1 3 4ปึ๊บ redstone torch นะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยวนะไอ้ซากนี่ผมมีอยู่2อันพอดีเลยอันนี้ผมมีอยู่2อันพอดีนะโอเคสวยพอไหมเนี่ยพอแหละ พอปะวะพอผมว่าพอ พอ <laughs> พอเหอะพี่นะถ้าไม่พอนี่ผมไม่รู้จะว่าไงละโอเคแล้วก็ต้องใช้ redstone torch นะฮะเอาทำ redstone torch มาก่อนเลย redstone torch วางอย่างนี้วางอย่างนี้เหล็กปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ อย่างนี้ปะ ใช่ปะวะ ปึ๊บอย่างนี้โอเคเรียบร้อยได้ไปแล้วครับผมสวยแล้วก็เข็มขัด ต้องใช้ repeater แล้วก็ dispenser นะฮะ dispenser ต้องมีธนูผมมีเก็บไว้ไหมเนี่ย ธนูไม่มีเก็บไว้ด้วยครับผมนะดีจริงๆอุ้ยแต่คราฟได้นี่คราฟได้พอดีเลยสวยสวยดีครับผมนะทำมาหากินอย่างนี้โอเควางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอันนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะผมคราฟของโอเคแล้วก็ cobblestone อย่าบอกผมไม่มี cobblestone อะ จริงด้วยไม่มีว่ะอะไรวะเนี่ยคือมีทุกอย่างอยู่ใน cobblestone นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องลงเหมืองสักนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะมันจะมีมอนบิวว่ามอนบิวมันจะแบบ มันจะแตกต่างจากพวกมอนของตัวอื่นๆนะฮะโอเคตอนนี้ผมขอ cobblestone ก่อนเอา cobblestone มาปึ๊บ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 โอเคเอาไปเยอะเลยนะผมไม่มีบล็อกก็ใช้แล้วเนี่ย อุตส่าห์มีที่ขุด efficiency นะมาปึ๊บปึ๊บสวยโอเค ปึ๊บเอ้ยเอ้ยสเกลใส่เกลอะไรเนี่ยอุ้ยผมชอบอะแบบพอเป็นเอ็กเซแล้วมันแบบมีฮิตด้วยมีเอฟเฟกต์ฮิตด้วยนะ โอเคแถวนี้มีพุ่งไปก่อนนี่พุ่งหาเลยพุ่งหาเลยมันต้องมีนะโอเคอุ้ยแต่ว่าเจอ Enderman เจอ Enderman ก็ขอก่อนแล้วกันนี่มาขอสักหน่อยขอก่อนขอก่อนน้อง มันต้องใช้นะ โอเคอุ้ยมีซอมบี้จอกไม่ใช่ซอมบี้จิ๋วไม่เอาไม่สนโอเคอุ้ยตัวนั้นตัวอะไรอ่ะใช่ป่าวะไม่น่าใช่นะอันนี้น่าเป็นของอากาบุหรือเปล่าเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม่ใช่นะอันนี้เป็นของ <laughs> ก็ชาร์จเฉยเลยเดี๋ยวอุ้ยมาอุ้ยทหารมาลุมทหารมาลุมไม่สนใจได้เยอะมากนะโอ้ยน้องน้องใจเย็นน้องน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่ได้ตั้งใจน้องไม่ตั้งใจใจเย็นโอเคอันนั้นคือทหารของอะไรอ่ะอันนั้นก็เป็นทหาร กระบุเหมือนกันโอเคยิงหน่อยแล้วกันยิงหน่อยไม่ยิงก็ได้ฟันก็ได้วะนี่โอเคผมนี่ผมว่าน่าจะใช่นะนี่เจ้าพวกนี้นะใช่ไหมใช่ใช่แหละใช่แหละไม่รู้ใช่ไม่ใช่ผมใส่ก่อนนี่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็นี่ให้ได้จริงด้วยผมนี่ได้มาแล้วได้มาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนึ่งหนึ่งของเต็มของเต็มนี่ได้มาแล้วผมนะนี่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อุ้ยผมได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเปล่าๆมาด้วยสวยสวยสวยดีสวยดีเอามาเลยนะจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะผมว่ามันใช้แค่นิดเดียวเองโอเคข้างหน้านั้นอุ้ยข้างหน้ามีคนของอันนี้ด้วยของไฟด้วยไฟเหรอไฟเหรออุ้ยพี่ผิดเรื่องปะเนี่ยพี่มาผิดเรื่องหรือเปล่าโอเคนี่แล้วข้าได้เหมือนกับจะได้ของนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่ใจเย็นๆพี่ค่อยๆเรียงคิวกันมาได้ไหม คือตอนนี้นะของผมเต็มไม่ใช่หรอกพี่แป๊บนึงโอเคเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ก็ตียังเลยเอ้ยเอ้ยไม่เอาขอเก็บของก่อน โอเคผมนี่เจอแล้วขนาดเจอแล้วสวยแต่ไอ้แมงมุมมันแถมมันทำไมเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องมีตัวแถมได้ไหมไม่มีตัวแถมมาผมจะสปริงเข้าไปนี่อุ้ย อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยก็เจ็บอยู่เจ็บอยู่แหละเจ็บอยู่แหละเจ็บอยู่เจ็บเจ็บไม่เจ็บไม่รู้ผมฟาดหมดนะฮะโอเคเรียบร้อยผมว่าได้เยอะอยู่นะ8อันน่าจะเพียงพอนะครับผมโอเคเพียงพอแหละเพียงพอแหละโอ้โหทำไมมอนเกิดเยอะจังทีนี้ มาผมก็ฟาร์มครบคืนแล้วเนี่ยมานี่ยิงสไปเดอร์แมนเอ้าไม่ใช่สไปเดอร์แมนเอนเดอร์แมนไปไหนแล้วเอนเดอร์แมนขอเอนเดอร์แมนนิดนึงเอนเดอร์แมนนิดนึงเอนเดอร์แมนมานี่เอนเดอร์แมนแมนมานี่นี่เอาเฮียมันหลบหลบหลบไปไหนหายไปไหนมานี่มานี่มานี่โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนทุกคนได้หมัดเหมือนกันทุกคนได้หมัดเหมือนกันพี่ต้องใจเย็นพี่ต้องใจเย็นโอเคฟาดฟาดหมดฟาดหมด โอเคมา drop ของไม่เยอะนะผมชอบนะ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราได้เดี๋ยวผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยอ๋อผมเผากระจกอยู่ใช่ไหมโอเคตอนนี้โอ้โหกระจกเยอะมากเลยนะครับผมโอเคเราเริ่มจากอะไรกันดีเราเอาผมทำไหนๆก็ไหนๆละขอทำเข็มขัดเดลต้าก่อนละกันนะครับผมก่อนที่จะไปทำของบิวนะโอเคอยู่ไหนวะปุ๊บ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 อยู่นี่นี่โอเคเข็มขัดเอาเข็มขัดก่อนเข็มขัดก่อนมาต้องใช้ dispenser ได้แล้วแล้วก็ redstone comparator โอเคก็ไม่มีปัญหานะฮะ stone ผมว่าน่าจะมีอยู่นี่มีพอดีโอเค ปึ๊บเก็บไว้ที่ไม่ใช้ก่อนหาทำ dispenser ก่อนแล้วกัน dispenser dispenser มา dispenser dispenser ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บโอเคแบบนี้ได้ dispenser มาแล้ว แล้วก็ redstone comparator ใช้คอร์สคือตอนนี้ก็คือผมรู้สึกว่า <laughs> คืออยู่จุดที่แบบของเรามีค่อนข้างที่จะครบแล้วนะ เก็บวางปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยได้มาแล้วนะฮะแล้วก็ต้องทำ อีกนิดนึง4อันโอเคสวยแล้วก็จากนั้นเราก็จะได้อันนี้มาเอามีเหล็กอีก2ก้อนเหล็กอยู่ไหนวะเหล็กอีก2ก้อนมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยได้มาแล้วคันเดลต้านะโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ไปก็ทำอะไรไม่ได้นะผมไม่ได้คราฟตัวเครื่องมันมานะโอเคแล้วก็อีกอันนึงนะต้องทำปืนนี่มันต้องมีปืนด้วยนะฮะถ้าปืนนะครับผมก็จะต้องใช้บล็อกอ่ะฮะใน observer observer ก็มีปัญหาชิวๆ observer ปึ๊บปึ๊บ ควอดอีกอันนึงควอดอีกอันนึงปึ๊บโอเคมาครับผมจะคราฟอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคได้ observer มา1แล้วก็บล็อกทองบล็อกทองผมมีอยู่ปะวะ รู้สึกว่าจะมีอยู่นะเนี่ยบล็อกทองก็มีครับผมชิวๆครับไอ้นี่นิดนึง1 2 3 4ปึ๊บโอเคเรียบร้อยได้ปืนแล้วนะ สวยงามตามท้องเรื่องแล้วไงต่อพี่ โอเคแล้วก็เหลือแค่ end crystal นะครับผมและ empty map ไหนก็ไหน empty map ทำนี่กันเลย โอเคแล้วก็กระดาษเหรอกระดาษโอ้ผมไม่มีอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้นะโอเคตอนนี้ถือว่าได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคน่าจะใกล้ละใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะมันแปลงได้ไหม ผมรู้สึกว่าน่าจะแปลงได้นะเดี๋ยวขอลองแปลงสิทำเดลต้าจะแปลงร่างปึ๊บมันต้องแปลงอย่างงี้ต้องใช้อย่างงี้เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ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 แปลงยังไงวะ
A few moments later.
อ๋อโอเครู้แล้วนะครับผมวิธีการแปลงร่างคือเราต้องพิมพ์ทับเฮนชินอย่างเงี้ย นี่ โอ้โหโคตรเท่เลยครับผมคือมันกดคลิกขวาไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยก็จะเป็นเดลต้านะครับผมแต่ว่าไม่เอาพอนะฮะอันนี้แปลงให้ดูเฉยๆนะครับผมโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของเดลต้านะเดี๋ยวเราค่อยไปหา end stone ต่อนะอันนี้ผมแปะไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตรงนี้ปึ๊บปึ๊บเก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วกันนะต่อไปนะครับผมนั้นเราจะมาทำบิวกันบ้างดีกว่านะครับผมถึงเวลาแล้วนะฮะเวลาค้นหาค้นพบสมการของชีวิตนะโอเคซึ่งสำหรับบิวนะครับผมเราจะต้องทำเครื่องทำเข็มขัดก่อนตัวเข็มขัดเนี่ยทำไม่ยากนะใช้ obstone ใช้ obstone เลย redstone นะฮะแล้วก็ โอ้ redstone นี่ทำไมใช้เยอะจังวะฮะเผาสักนิดหน่อยนะฮะเอาไว้ทำ comparator นะฮะ โอเคแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะต้อง ใช้ obsidian นะครับผมใช้ obsidian โอเคไม่มีปัญหาไปขุดได้นะโอเคเดี๋ยวผมไปขุดก่อน โอเคก่อนอื่นขอแปลงร่างก่อนนะโอเคปึ๊บนี่แปลงใหม่ก่อนนะผมเมื่อกี้ผมไปดึงออกนะโอเค เอามา ปึ๊บ นั่นเมฟนี่แล้วก็เอ็นเอคอกอัพนี่คอกอัพเรียบร้อยสวยสวยสวยไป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  อะไรวะเนี่ยโอเคผมมาฮะที่เดิมเลยว่ะที่เดิมเลยขอขุดหินนิดหน่อยนะเก็บไว้ก่อนขุดไว้เก็บไว้โอเคประมาณนี้ น่าจะได้อยู่นะฮะแล้วก็ผมจะไปที่portal อย่างนี้ มาที่ portal นะครับผมแล้วก็จะทำการขุด obsidian ไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้นี่หว่าผมลืมไปผมต้องไปหาลาวามาต้องเอาน้ำไปราดลาวาว่ะน้ำปึ๊บโอเค แล้วก็ลงเหมืองกลับไปบ้านลงเหมืองแล้วกันนะครับผมถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอเคโอเคลงเหมืองก็ได้วะโถ่เว้ยปึ๊บโอ้ยเชียด เอาน้ำหายโอเคผมนะดีก็ได้เจอลาวาแล้วอุ้ยเจอ diamond ด้วยนะครับผมนะตอนนี้คือ diamond มันยังสำคัญอยู่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ นิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละอ่ะไหนๆก็เจอนะฮะโอเคเม็ดเดียวขอบคุณมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เจอลาวาอย่างนี้แล้วก็รออะไรล่ะครับลาดเลยเรียบร้อยสวยวุ้ย แต่เหมือนตรงนี้ใหญ่จริงว่ะ ผมว่านะเดี๋ยวผม ping ไว้หน่อยดีกว่าคือมันใหญ่จริงนะ add my to นะฮะนี่ ใหญ่จัดโอเคมาไม่ได้ขุดนะผมมี efficiency อ่ะน่าจะไม่เนี่ยแป๊บเดียวเองนะฮะ efficiency 4ป่ะ efficiency 4นะครับผมนะโคตรไวโอเค มาปึ๊บโอเคจริงๆมันใช้แค่2อันก็พอละโอเคไม่เป็นไรพอได้แล้วก็กลับบ้านเลย โอเคสวยอันนี้ครับเสร็จยังได้เผาเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ กลับมาทำของต่อทำไมของมันเยอะจังมา โอเคตอนนี้ผมทำอุปกรณ์ที่จะต้องใช้คร่าวๆครบแล้วนะครับผมมาได้เวลาครับ เข็มขัดนี่เรียบร้อยได้เข็มขัดบิวแล้วนะครับผมแล้วก็ข้ามเครื่อง generator นี่มันแบบไม่ใช่เครื่อง generator หรอกเขาเรียกว่าเครื่องสร้าง ขวดอะนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่ดิดูเข็มขัดเท่มากนะครับผมซึ่ง วิธีการที่เราจะได้เขาเรียกว่าตัวขวด sparking มานะครับผมนั่นก็คือเราจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่มันจะต้องแบบมี base ของไออันนี้ก่อนฮะอันนึงนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำยาแบบนี้แล้วพอเรากดเนี่ยแล้วก็จะได้ เขาเรียกว่าน้ำมานั่นเองเอ๊ะมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าที่แปลงร่างมานั่นเองนะครับผมแต่ว่าคือด้วยความที่มันจะสุ่มนะฮะว่าผมจะได้อะไรอ่ะซึ่งผมก็ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมมาเพื่อเป็นการที่ผมเนี่ยจะให้คนดูได้ดูร่างบิวเต็มๆเนี่ยผมก็จะขออนุญาตเสกแล้วกันนะครับมันไม่เชิงเสกก็คือจะเปลี่ยนนะครับผมไม่ว่าผมจะได้อะไรมาผมจะเปลี่ยนให้เป็น rabbit แทนโอเคปะแล้วกันนะครับผมแล้วโอเคแต่ก่อนที่จะไปกดเนี่ยต้องมีอันนี้ด้วยลืมไปนะมันต้องมีขวด base อีกอันนึงนะครับผมมา ผมต้องทำไงเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเคมาแล้วก็ใส่แบบนี้ปึ๊บโอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ปึ๊บ อุ้ยได้ rabbit พอดี โอเคโอเคสวยสวยขออีกอันนึงขอเป็นแทงได้ไหมล่ะอันนึงขอเป็นแทงได้ไหมโอเคแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่มีแม่งเลยของหมดแล้วพอดีของหมดแล้วนะฮะไม่เป็นไรผมทำขวดรอเลยขวดเปล่ารอเลยนะฮะอีกอันนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาแล้วเดี๋ยวที่เหลือนะครับผมเดี๋ยวผมไป เราต้องไปหาไอ้ขวด blaze จากพวกมอนอีกนะครับผมโอเคตอนนี้ผมยังไม่มีนะฮะช่างมันถือว่าไปได้ 90% แล้วโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปนรกกันก่อนไหม ไหนก็ไหนๆแล้วนะครับผมขอไปนรกเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะต้องหาEnder Pearl 4 อันนะมีไหมเนี่ย ไม่มีหา Ender Pearl 4 อันนะครับผมแล้วก็ blaze rod นะครับผมเพื่อแล้วก็ ghast tear ด้วยนะ โอ้โหทำไมมันหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขับไปเล่นไปนะโอเคครับผมนะโอเคอุ้ยเนี่ยเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอแกแล้วก็ยิงหน่อยละกันโอเคอุ้ยนี่ไง นี่ไงไม่ drop แม่งเฮ้ยหรือว่า drop วะอยู่บนต้นไม้ปะเนี่ย โอเคไม่มีนะฮะคือมันก็ต้องมาลุ้นอีกนะว่าจะ drop หรือเปล่านะโอเคอู้ถ้ามี อีกขออีกหน่อยได้ไหมล่ะขออีกหน่อยได้ไหมล่ะโอเคมันยิงมาไม่สนใจไม่สนใจเดี๋ยวอุ๊บยิงนี่ ปึ๊บโอ้ยนี่ไงเจอแล้วได้แล้วผมนะได้มาอันแรกโอเคสวยมาเก็บไว้เก็บไว้ไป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 โอเคผมจะต้องหาสองอย่างไปพร้อมกันเลยนะเนี่ยต้องหา Enderman ให้หา ghast นะครับผมแล้วก็ต้องหาไอ้เจ้าพวกมอนของ Build นะซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดในนรกหรือเปล่านะโอเคแต่ผมว่าน่าจะเกิดแหละเพราะว่ามันน่าจะเกิดหมดทุกอันนะอันตัวอะไรอ่ะ โอ้ย Enderman ทำไม Enderman ไปเกิดตรงนั้นวะ Enderman ไปเกิดตรงนั้นแล้วพี่ไปอยู่ไกลเกินนะมาอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นไม่เอาไอ้นั่นไม่เอาหนีขอเคลียร์นี่ก่อนมา drop มาน้อง drop มา drop มาเอามาอีกเอามาอีกโอเคเรียบร้อยโอ้โหได้มาอันแรกเจ๋งมากนะต้องการอีก4อันเอ้ย3อันโอเคอุ้ยเนี่ยเจอ fortress แล้วสวยโอ้ยเดี๋ยวผมจะโอ้ยจะไปจะตาย ไปผมขอขึ้น fortress ก่อนแล้วกันปึ๊บอะจึ๊บโอเคอะจึ๊บ อะจึ๊บโอเคจึ๊บโอเคเรียบร้อย ในเมื่อกี้ผมเห็น spawner นี่ spawner เจอ spawner แล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจริงผมก็ไม่ได้ต้องการเยอะมากนะ ต้องการ blaze rod นิดเดียวนะโอเคโอเคมาตอนนี้ม่วนหมดแล้วนะจะเอาอะไรก่อนก็ไม่รู้โอเคแต่ว่าอาหารผมจะหมดแล้วอะ คือแบบ อาหารจะหมดจริงนะโอเคนิดนึงขออีกอันนึงได้ไหมล่ะขออีกอันเดียว ปึ๊บโอเค เรียบร้อยได้มาแล้วนี่หว่าไปครบแล้วนะครับผมโอเคหา Enderman ต่อเก็บหมาเจอแล้วก็เคลียร์ต่อผมมานี้มา ขอหน่อยเอ้ยอย่าล่วงโอเคไม่ drop ไม่ drop หรอไม่ drop หรอโอเคฮึบนี่เฮ้ย มัน drop ยากเย็นจังเลยนะฮะแกเนี่ยโอเคครบยังโอเคครบแล้วเรียบร้อยได้มาครบ4อันแล้วนะเหลือแค่ ghast เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแบบ อยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้นี่มันอันนี้ไงเจอแล้วโอ้โหโอเคให้ขยับมานั่นขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย ขยับมายิงตรงนี้แล้วกันนี่แน่ โอเคเรียบร้อยล่วงจนได้ พยายามกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามานี่ยิงโอเคสวย drop ไหมโอเค drop แล้วโอเคสวยตอนนี้มีอยู่3มาแล้วนะอันท้ายขอแค่ตัวเดียวเองโอเคมึงหวาแล้วมานี่น้องมานี่พระเดชศึกยิงนี่เรียบร้อย yes drop แล้วได้มาแล้วผมนะ โอเคตอนนี้ครบละไปกลับบ้านดีกว่าผมรอใครตัดริบบิ้น รอใครตัดริบบิ้นจ้ากลับเลยนี่เรียบร้อยผมนะฝนตกอีกแล้วนะครับผมมาอันดับแรกผมคราฟอาหารก่อนไหม คืออาหารผมจะหมดพอดีเลยอ่ะ เอา เมื่อกี้ผมรู้สึกผมมีฟางอยู่นะผมมีเฮอยู่นะอยู่ไหนมาเนี่ย โอเคอยู่นี่โอเคมาทำอาหารนะครับผมปึ๊บทำขนมปังเพิ่มนิดหน่อยโอเคแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ ปึ๊บแบบนี้เปลี่ยนเป็น Eye of Ender นะครับผมแล้วก็ ไงต่อ แล้วก็ต้องทำไอคิตอลนะครับผมนะโอเคกระจกใช่ไหมผมกระจกไม่ใช้มหาศาลเลยว่ะ พอไหมเนี่ย4อัน ฮึบโอ้ไม่พอนะฮะ กระจกไม่พอโอเคไม่ได้เดี๋ยวไปหาเพิ่มแล้วกัน ขุดเพิ่มก็ได้วะไปขอไปขุดกระจกเพิ่มก่อนนะฮะตัวนี้คืออุ้ย trader มาดิ trader มาดี แต่ละตัวแต่ละอันแต่ละอย่างโอ้โหคือแบบมาเกิดถึงหน้าบ้านเลยนะผมขอบคุณมากนะแต่ว่า พี่อ้าว พี่ตายแล้วเหรอ ทะลุเลย โอเคมีลาม่ามาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยนะแต่ว่า มันไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้ โอ้ตอนนั้นไม่ใช่บิวนะฮะคือของแบบลุงลังมาก กระจก ได้ทรายอยู่ไหนทรายอยู่นี่ทรายนี่โอเคผมขุดนี้ตึกตึกตึก ตึกนี่ครับผมนะ ประหยัดงบมาก มานี่โอ้ยน้ำปึ๊บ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 โอเค น่าจะพอยังผมว่าน่าจะพอแล้วนะ ปึ๊บโอเคสวยสวยผมว่าพอละโอเคที่ขุดก็พังอีกเจริญปึ๊บมาผมพอเผาทรายรอไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเผาทรายไว้ โอเคแล้วก็ต้องเอาโคด้วยโคมีอยู่นิดนึงนะเผาทรายไว้แล้วก็ตอนนี้ผมไปหาบิวอีกสักอันหนึ่งนะ ต้องมีหรือว่าตรงนี้มีไหมไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ป่ะโอเคอันนี้นี่ผมว่าอันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้ใช่นะใช่เลยใช่เลยตรงใจฉันเลยโอเคอู้นัดเดียวตายเลยเหรอ เดียวตายเลยเหรอ โอ้ไม่ drop อะไม่ drop ไม่ drop ไม่ drop มันต้อง drop ด้วยนะครับผมมาdrop หน่อยสิอุ้ยอันนี้ตัวอะไรอะ พี่เป็นใครนี่ พี่ตัวอะไรนี่กอริลลาเหรอไม่ใช่อู้อุ้ยเร็วเร็วแรงทะลุนรกเดี๋ยว โอเคอุ้ยได้แล้วครับผมนี่ตัวอะไรอะเมื่อกี้มองไม่ทันนะโอเคสวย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 อย่างนี้ก็สวยสิครับโอเคมางั้นผมขอทำอะไรก่อนดี ทีละเรื่องก่อนแล้วกันนะเอาบิวก่อนไหมโอเคขอบิวก่อนแล้วกันนะครับผมมาใส่งี้1 2 3ขอเป็นแทงได้ไหมเป็นแทงจบเลยแล้วปึ๊บเอ้ยแทงจริงด้วย เฮ้ยโอ้โหผมตอนแรกผมคิดโอเคเราไม่ต้องเสกไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับผมได้แล้วนะผมขออนุญาตแปลงร่างเลยแล้วกันนะครับผมคือมันสุ่มนะผมบอกเลยมันสุ่มจริงโอเคผมทำอย่างนี้ใส่เข็มขัดแบบนี้ปึ้งแล้วก็ถือแบบนี้1 2ตึกแล้วก็กระชิบปึ๊บแปลงร่างอึบ ปึ๊บนี่ และปิดแช่ง โอ้โห นี่อ้าว เอาทำไมไม่รวมร่างให้วะ นี่เรียบร้อยมาแล้วผมนะโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนี่และบิดแทนเลยนะรู้แล้วไปผิด <laughs> คือผมผิดด้านจำมือผิดด้านนะโอเคเรียบร้อยแล้วเป็นร่างแบบนี้เลยนะสับบิวนะซึ่งเวลาเราวิ่งเนี่ยดูดิมันสามารถแบบ จะวิ่งไปเตะให้ด้วยนะดูดิ อ๋อเตะนี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับผมนะแล้วก็นี่ถ้าไม่ตายด้วยได้ นี่ เป็นไงล่ะโอ้โหของแท้ป่ะนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสับบิวนะซึ่งจริงๆมันก็มี อันอื่นอีกนะอุปกรณ์อันอื่นอีกแต่ว่าโอเคเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะมาโอเคผมไปครับไปกันต่อละกันนะครับผมต่อมานะขอกลับมาที่ quest Faiz ของเราโอเคตอนนี้ผมน่าจะครบละมาขอทำต่อแล้วกันนะตอนนี้กระจกอีก2อันปึ๊บสวยตอนนี้ได้มาครบ4อันแล้วนะครับผมแล้วผมก็จะทำการ ครับ quest อยู่ไหนหาไปเจออีกแล้วนะมันเยอะมากโอเคนี่อยู่นี่เห็นเอาเอ็กซ์ออกมานะฮะแล้วก็ต้องใช้ map ใช่ไหม map ก็ต้องไปเอาชูเคนข้างหลังไม่เป็นไรเอาได้อยู่แล้วสบายๆนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี้คือปลูกไว้ไม่เสียเปล่าจริง ปลูกไว้ไม่เสียเปล่านะ ทำทางขึ้นก่อนจึ๊บ ปุ๊บโอเคเลยปุ๊บสวยมานี่ปลูกคืนนะปุ๊บปุ๊บโอเค ปุ๊บสวยครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะแล้วสุดท้ายก็เอาทุกอย่างมารวมกันนะครับผมออกมาเป็นตรึบเรียบร้อยได้มาแล้วครับผมนะเป็น quest ของไฟนั่นเองนะครับผมมาเอางี้ผมจะใช้บิวสู้แล้วนะไหนก็ไหนๆแล้วนะครับผมใช้บิวเลยแล้วกันนะนี่มันจะเป็น quest แบบนี้เลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะ ขอออกไปไกลบ้านนิดนึง โอเคผมว่าสู้ไหวแหละชิลมาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ปึ๊บมาเลย ดูมีเสียง standby ด้วย
Complete.
นี่คำพีช นี่มาแล้วนะโอ้โหมาลีโอ้โหพวกไก่กาอะไรเล่เอ้ยไก่กาอะไรเล่โอ้โหแต่ตีไม่เข้าเลยนะตีไม่ค่อยเข้าเลยนะเดี๋ยวลองเตะเตะเตะมันหน่อยลูกเตะเตะมันไม่เตะวะไม่เตะไม่เป็นไรใช้ decade ก็ได้มายิงแม่งเลยมายิงแม่งเลยแล้วกันโอเคยิงก่อนยิงไปนะอู้ชิวชิวอ่ะคือยิงก็ตายนะโอเคมาใช้ดาบเลยแล้วกันนะมาหนีมาดิมาดิมาผมฟาดหมดฟาดหมดฟาดหมดจนกว่ามันจะเตะได้นะฟาดหมดอื้ออื้ออื้อมาบิวใช้ดาบ decade โคตรเท่โอเคข้างหน้ามีไหมมาอีกน่าจะอีก2 wave นะมาฟาดฟาดโอ้ผมชอบมากเลยเวลาแบบ แบบ Battle Combat นะฮะกับดาบอะ combo กันนะนี่ใจเย็นใจเย็นน้องมาเลยแล้วก็อีก2 wave นะ2 wave 2 wave นี่มาอู้เยอะนะเนี่ยเยอะเนี่ยเยอะเยอะอยู่นะเนี่ย เยอะอยู่นะเนี่ยโอเคแล้วก็ยิงนี่หมดนะผมสุดท้ายแล้วนี่ อือ นิดเดียว นิดเดียวมันจะตายแล้วนะ มาดิทดสอบความแม่นทดสอบความแม่น ทดสอบความแม่น นี่แล้วก็ท้าย ยิงไปโดนโอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนี่แล้วพอเราชนะ quest แรกแล้วใช่ไหมแล้วก็จะไป quest ต่อไปนะซึ่งต่อไปเนี่ยมันเป็น ไพศาลหรือว่าเรียกลีโอป่ะจะไม่ผิดนะฮะน่าจะใช่นะฮะโอเคแต่ว่าผมว่าพูดตรงนะบิวไม่ไหวป่ะ บิวน่าจะไม่ไหวนะครับผมขอเปลี่ยนตัวได้ไหมเอาเป็นตัวอะไรดีอันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับให้ซีนเอ็กเซหน่อยแล้วกันมาให้ซีนเอ็กเซหน่อยแล้วกันมาแปลงร่างนี่ผมว่าสู้ได้ไปเอ็กเซอะมาไมคี้แอคชั่นเอ็กโอเค แปลงร่างแล้วก็ แคทออฟโอเคมา ผมว่าไหวเว้ย ไม่ไหวก็ต้องไหวนะฮะจังหวะนี้โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปต่อ Complete ปึ๊บมาแล้วนี่อุ้ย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 วิ่งมาเลยแต่มันฟันผมเจ็บไหมก็เจ็บอยู่แต่ไม่เท่าไหร่วะไม่ได้เจ็บมากนะแต่เลือดมันเยอะเนี่ยเลือด350เลือด310ไม่เป็นไรเจอเอ็กเซเข้าไปนี่เกมฉันจะเคลียร์เองฉันจะเคลียร์เองมาเถอะมา <laughs> คือมันไม่ต้องตีผมอะผมตีมันก่อนนะมาขอใช้ท่าด้วยใช้ท่าด้วยหมุนหมุนหมุน แบบนี้ spin ไปดิ spin ดิโอเคโอ้มันนี่ก็กระโดดมาฟันเหมือนกันไม่เป็นไรครับผมสู้ตายสู้ตายชิวมาก แล้วก็ได้ยังอีกยัง <laughs> ยังอีกจะเอาไปไหนแล้ววะ ไปไหนเอ้ยหลุบผมทำไมเรียบร้อยโอ้โห แล้วเราได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ผมนะได้เขาเรียกคอของไฟสามาด้วยนะเอาไว้แปลงร่างเอ้ยแปลงร่างได้ด้วยเว้ยโอเคแล้วก็ได้ quest ต่อมาด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็น ของออก้านะใช่ไหมใช่นะผมน่าจะเป็นของออก้านะซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ part ต่อไปมาต่อกันละกันนะครับ part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะถือว่าเดือดมากนะ กลับบ้านก่อนนะครับผม part นี้เดือดจริงนะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ซีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมช่วยกดไลค์ให้ถึง400ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้เริ่มเข้มข้นแล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะสำหรับซีรีส์นี้นะก็ถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย